ข่าวดีวันที่ 22 ธันวาคมนี้ บัตรคนจนมีเงินสดเข้า สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ คุณได้สิทธิ์นี้หรือไม่ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลิปนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ซึ่งในวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะคะ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะมีเงินสดเข้าบัตรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ แต่ว่าเงินจำนวนนี้นะคะก็ไม่ได้รับทุกคนนะคะ จะได้รับเฉพาะกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งเงินจำนวนนี้นะคะ นั่นก็คือจำนวน 200 บาทนะคะ ที่จะเข้าให้ในวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะคะ ผู้ที่จะได้รับเงิน 200 บาทนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 1 กลุ่มด้วยกันนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็จะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทนี้นะคะ ก็จะโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะคะ และก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีเงินจำนวน 200 บาทเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะยังมีอีก 2 รายการนะคะ ที่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งเงินก็จะเข้าให้ในวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 รายการนะคะ นั่นก็คือเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะคะจำนวน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็จะได้รับเฉพาะครอบครัวที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วเท่านั้นนะคะ คนไหนนะคะที่ไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ และอีกหนึ่งรายการนะคะ ก็เข้าให้ในวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ และก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้นะคะ นั่นก็คือค่าน้ำประปานะคะจำนวน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ซึ่งผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะต้องเป็นครัวเรือนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ และก็ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์นี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นี้ไว้นะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนของค่าน้ำประปา และก็ค่าไฟฟ้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ